Forsaken ศัตรูที่เราต้องเจอคือ อ้า ขี้โกง แอะ ไม่เอา ไม่ชอบนะ เดี๋ยวละ เอ้า มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย โอ๊ย ไม่เอา โอ๊ย เซ็งเป็ดเลย เกือบจะได้ต่อยหน้ามันแล้ว เห็นไหม ปลาตัวเดียวตายทั้งคอก โอ้ย โอ้ กระจอกมาก โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องไม่ใช่อย่างนี้ อะไรเชลซี เอาดาบฟันหน้ามันเลย เออ ไม่เอาก็ได้ เออ รีบกินไก่รีบไป เรียบร้อย เห็นไหม ไอ้บล็อกเหี้ย เออ ฆ่ามันเลย พอชิบหายกินไม่เกิด หาสกินเท่ๆ ไม่มีสกินเท่ๆ เลย มีแต่ไอ้เนี่ย แต่เงินโคตรเยอะ กว่าจะจ่ายไหวอะ เอะมาก จ่ายไม่ไหวหรอก ต้องรอหลายอาทิตย์เลยแหละกว่าจะได้มา ตายแน่ไอ้สัตว์ สมน้ำหน้าไปขัดขวางเขา เกือบใช้หมัดเครื่องไฟต่อยโดนแล้ว แต่มือมาห้าความ เกือบแล้ว อีกหมัดเดียว หมัดเดียว ฟันเลยเจสัน เอาให้ตายเลย เออ ฟันเลย อะไรอะ โอ้โห ไม่ตายเลย เดี๋ยวฉันเล่นดูด่านเลย เฮ้ย ผมอะ โอ้ รอดเฉย ดีกว่า ตอนนั้นไปไหนล่ะ นั่นไม่เจอ เจอคิลเลอร์ตัวนี้แหละ โคตรใหญ่ ใหญ่ไม่เปิ้ล ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว คนต่อไป โอ้ ไมสโตน 3 โอ้ คงจะดื้อมันหนักเลยดีนะ เสียงมาจากไหนเนี่ย ว้ายตายแล้ว มันมาแล้ว หยิบดาบไม่ได้ หยิบอาวุธไม่ได้ เพราะมันพังแล้ว กระสุนปืนหมด ดาบหมดอายุ ฟาดไปตายเอง อย่าไปหาจับนะ มันไม่ได้ จะพูดอะไร จะพูดอะไร ยิงมัน อะ แม่งไล่ใคร มีคนแอบ ไม่มาใช่ไหม ไม่มาดีแล้ว อะไรเนี่ย อุ้ย ข้าฝ่าอุปสรรคมา ไม่ตี เฮ้ย อย่าใช้คำหยาบดีกว่า พูดไปก็เสียแรงเปล่า ไปไสละมันนะ อยู่นี่เอง เฮ้ย ไปหานำเต้ โอ้ ไปหม่องโน้นละ บ่ยัง เขามีอีหล่าโซดาป๊อป ว่าจั่งใด เฮ้ย เฉยๆ อย่า มันบ่ย้านเลย ข้อยฮับต่อเอง เชื่อ เอามา เออ ท่าน ลง ลงไป ไปไสล่ะ อยู่หม่องโน้น โอ้ เชสซี่จะเกือบตายเนาะ เดี๋ยวที่หมู่มาช่วยเจ้า ถ้าข้อยหาไปบ่ทัน อ๋อ บักฮอทดอก มีขนมที่กูมักเนาะ มีขนมที่ข้อยมักก็บ่บอกเนาะ โอ้ เผลอเว้าคำหยาบอีกแล้ว ซ่าง บ่เว้าหยังเลยก็ได้ เสือต้องฉุกเฉินกระเพาะ เว้าคือเก่าแหละ แค่บ่เว้าหลาย โอเค เริ่ม โอเค สิบ่ย่างมั่วๆ ไปหาความตายอีกแล้ว โอ้ ยังอยู่เสย เก็บเงินหน่อยดีกว่า มีของกินหลาย แต่ดีแฮง สั่นเพิ่มความยากดีกว่า ถ้าข้อยสิบอกหรือว่าต่อยหรือว่าตอนใด ฆาตกรจะฮู้ตัวก่อน แต่ต้องเบิ่งว่าฆาตกรมันสิคิดจั่งใด โอเค เอ๊ะ อ๋อ ไม่ใช่หุ่นยนต์ ก็แค่คนใส่กล่องกระดาษ โอเค นี่ พวกแกถูกโจมตีโดยฉัน ฉันจะเชื่อมต่อฝีของนาย โอเค พอก่อน เหนื่อย เท่านี้แหละ กูคงไม่อยากรู้หรอกว่าตอนจบมันจะเป็นยังไง
Prepare yourself!